ให้เสียงพากย์โดย คิเนกิ ลิลิธ โอ้ยอดรักเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าจ๊ะ
ฮะ
ข้าไม่อยากเห็นเจ้าต้องเศร้าหรอก ได้โปรดอย่าร้องไห้อีกเลยนะ
อืม
ใบหน้าของเจ้ามีค่ามากกว่านั้น
เออไม่ได้เศร้าหรอกลูซิเฟอร์
อาดัมเหรอ
แค่โกรธเพราะว่าอดัมกับข้าต่างเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันแต่ข้าต้องทำตามคำสั่งของเขามาโดยตลอด ในเวลาเช่นนี้อดัมอาจไม่ยุติธรรมมากนักและไม่เข้าใจข้ามากนักไม่เหมือนกับลูซิเฟอร์
<laughs>
พระเจ้าช่างไม่ยุติธรรมจริงๆ
ถูกของเจ้า ลิลิธถ้ามีคนอื่นที่ใส่ใจมากกว่าอดัม
เอ๊ะ
ใครรักเจ้ามากกว่าที่เขาเคยทำได้ นั่นเป็นคนที่ควรอยู่ด้วยพระเจ้าไม่ยุติธรรมจริงๆ ทาดา ลิลิธดูสิเป็ดตัวนี้ฉันทำเองนะน่ารักใช่ป่ะ เอ๊ะน่ารักป่ะ
หืม หืม เขาน่ารักจัง
ใช่น่ารักจริงๆเลยนะ
ใช่มันน่ารักมาก
นี่ฉันสามารถสร้างเป็ดตัวน้อยให้เธอได้หลายๆตัวเลยนะ
ไม่ว่าจะมากแค่ไหนแต่ฉันก็ชอบที่ท่านทำมาโดยตลอดเลยนะลูซิเฟอร์
จริงเหรองั้นเอาแบบนี้นะฉันจะสร้างปราสาทเป็ดสำหรับเราทั้งสองคนดีไหมจ๊ะ
ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปเลย
แค่เธอพูดฉันก็ดีใจแล้วล่ะ <laughs> ไม่สนใจเธอแล้ว ฮะฉันบอกว่าไม่สนใจเธอแล้วไง
A few moments later.
เขารักเตงนะอย่าโทษให้เขานะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเตงอ่ะ
โอ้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 ไม่เป็นไรนะที่รักอย่าร้องนะ
เขาขอโทษนะเขาจะไม่งอนเตงแล้วนะ
โอ้โอ้ไม่ร้องนะเขาไม่โกรธตัวเองหรอกนะที่รัก
ให้ทำอะไรก็ยอมแล้วอย่างอนเขานะเต
โถโถ
ง
พ่อขี้แงเอ้ยไม่ต้องร้องนะเขาไม่ไปไหนหรอกนะตัวเอง
เขารักเตงนะ
โอ้โอ้เขาก็รักตัวเองเหมือนกันนะหยุดร้องได้แล้วนะ
ไหล่ฉีกเย็บ5 เข็มร้องยังหมา
ไม่มีทางที่ฉันจะ
ได้โปรดจุ๊บ
อุ๊ย
ขอบคุณนะที่รัก
ได้จ้ะที่รักตามใจเธอเลยยอดรักของผม
หืมอ้าวแค่นี้ก็ทนไม่ได้แล้วเหรอ
ฉันรักเธอมากๆเลยนะ
ฮัมฮัมลูซี่นี่ล่ะก็ฉันเองก็รักเธอเหมือนกันนะ
ลิลลี่สุดที่รักอย่าทิ้งไปไหนอีกนะ
ไม่ทิ้งไปไหนหรอกจ้ะ ฉันจะอยู่กับเธอตลอดไปเลยนะ
อยู่ด้วยกันตลอดไปเล
เออ
ย
รักนะ ลูซี่
A few moments later.
เสียงอะไร
ไงชาลี
เออ พ่อไม่ต้องมายุ่งกับหนู หนูเป็นอีโมนะ
อ๋อเหรอพ่อมากวนลูกสินะโทษทีนะลูกรัก <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีนะ <laughs> เก๊กหล่อเท่อวดลูก <laughs> ว่าแล้วลูกสาวคงไม่ชอบฉันแล้ว
ไม่เป็นไรนะที่รัก
ที่รักฉันเป็นพ่อที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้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  ลูกเราอยู่ในวัยต่อต้านนะ เธอคงมีอารมณ์แบบนี้แหละ
ฉันทำอะไรผิดไปเหรอยุ่งเรื่องของลูกมากไปเหรอ
ไม่เอานาที่รักก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก อย่าคิดมากเลย โอ้โอนะ
มีที่รักคนเดียวที่ยอมเข้าใจฉัน
เอานะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกับลูก เราก็เข้าไปคอยให้กำลังใจลูกกันเถอะนะ
เข้าใจแล้วขอบใจนะ
โอ้โอไม่เอานะที่รัก หยุดร้องได้แล้ว
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า